จีเซคิคือการโทษตัวเองครับผมการแบกรับความรับผิดชอบไว้กับตัวเองทำอะไรสักอย่างโจ๊กเกอร์ตัว อุ๊ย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  เอาว่ะ พอเราสัมผัสกับไอแผ่นหินเมื่อกี้แล้วโคจินิโมสวิจิกาให้ดูซามานินัตเตรุโนกะ พอเราสัมผัสแผ่นหินแล้วเหมือนตรงนี้มีการเปิดสวิตช์นะすごい仕掛けだなもっとよく調べてみないかนะเฮ้ยดูเกิด อะไรสุดยอดมากเลยเราเราไปสำรวจกันไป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 
さすがジョーカー、いい勘してるな。
ห้องนี้อีกแล้ว น้อง น้องอย่าเศร้าน้อง อย่าเบ よし
この辺は。
จุด save
よしよし、ここは安全そうだな。
เศร้าเกิน
うん、じゃあ探索再開ね。
ไปกันต่อครับ ไปกันต่อเร็วเพื่อนๆ let's go อ่ะคุยตรงนี้ ยังไปต่อไม่ได้นี่หว่า อ่ะประตูบานที่สาม let's go อะไรอ่ะ
えっと。
อืมเอาอีกแล้วภาษาโบราณจารย์เคนอ่านไม่รู้เรื่องไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น นั่นโนฮานาชิคือยังไงเนี่ยวาการะไนวะเนี่ย <laughs> ขนาดตัวละครในเกมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยแต่ว่าน่าจะเป็นคำใบ้อะไรบางอย่างนะอ่าไหนไปกัน
シャドウを確認したぜ。
เอ้ยอย่าขวางทาง อี น้องน้องกำลังรอความช่วยเหลือของพวกเราอยู่ อย่าขวางทางโดเกอุ้ยน้อง โอโซโซนันชิเตรุนะเฮ้ยทำไมช้าอย่างเงี้ย ทำอะไรอยู่ก็พยายามช่วยน้องไงนะแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของน้องนะอันนี้บอกก่อน นะอันนี้เป็นตัวตนอีกคนหนึ่งเป็นตัวตนที่น้องเก็บซ่อนไว้ในใจน้องเองก็ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของตัวตนนี้แต่เนี่ยคืออีกตัวตนหนึ่งของน้องไปแล้วที่ซ่อนอยู่เป็นมุมมืดที่สุดของน้อง เป็นแบบนี้ครับผม รอด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่าน้องจะช่วยหรือจะฆ่าเรากันแน่ <laughs> เฮ้ยตามไปเร็ว น้องน้องเดี๋ยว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 ทำไมมันสั่นๆล่ะ เดี๋ยวอีกแล้วเหรออย่าไปอย่าไปโซโมโดเร อย่าไปเอออย่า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  โอ้ ลูกโบลิ่งอีกแล้ว สักเก่งนะนะนี่ข้างไกเต้นย่อยไอซื้อโอ้ยมันทำบ้าอะไรเนี่ยแต่เฮ้ยเราได้หลุมนะอ่ามุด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  จึ๊บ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 ปึ๊บออกมาแล้วนี่อะไร งูหลุมศพเต็มไปหมดเลยคืออะไรอ่ะ อ่ะเขาบอกว่าโอดามะโนชิคาเกโนอุรากาวะกะอันนี้คือ ด้านหลัง <laughs> จากการที่ลูกบอลนั้นมันกลิ้งเปิดทางให้เราสินะสโกชิชิราเบเตมิรุกะลองสำรวจดูอีกสักหน่อยแล้วกัน โอ้โหมาถึงก็หลุมเลยเดินไปกี่หลุมเนี่ยโอ้โหหลุมหลุมโอ้ยหลุมซ้ายหลุมขวา
きっといいものが入ってるぞ。
ไม่ไม่มีหลุมนะโอเคเปิดชึบ โอ้ หลุม น่ากลัวจัง มันจะไม่แห่ใส่ผมใช่ไหม ปุ่มมีปุ่มก็ต้องกดดิวะ อ่ะไม่มีอะไรอ่านได้เลยอ่ะลองกดดู เปาะเปาะเปาะอ้าว อืมปุ่มกดไม่ได้แฮะ ทำไงดี อันนี้ไปได้เปล่าอันนี้ไปไม่ได้เอ้ยอย่าขวางดิ อันนี้อะไรไม้ถีบ เปาะ ไปไปกันต่อ อุ๊ยอะไรอ่ะ
ねえ。
เฮ้ยดูเหมือนจะมีแท่นหินอยู่นะอืมแต่ว่าดูไม่มีอะไรทำได้เลยอืมได้โยยาคุนิทาทานี้นะ โอ้ยดูไม่มีประโยชน์เลยโจ๊กานันตกาอ่ะลองลองสำรวจดูอ่ะแตะแตะดูปุ๊บอุ้ยมีมีแสงว่ะ อุ้ยสั่นด้วย นะมีแสงและสั่นนะ คืออะไรมือถือหรือเปล่านะโอนาฬิกาคัตตาซอ โซเอบะ นะเอกาโนชิคาเกโมเทโอสวาเนตาระอุโกคิดาชิตาวะเนะอืมนะ ตอน รูปอันก่อนๆก็แค่เอามือแตะก็มีความเคลื่อนไหวนี่หว่า เอ๊ะแต่ว่า何が文字出たよเฮ้ยอยู่ดีมีตัวอักษรลอยขึ้นมาไหน อะไรเนี่ย บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อืม何が手がかりになるかるเอ๊ะเอาใหม่何が手がかりになるかもしれんนะอาจจะเป็นความใบ้อะไรก็ได้โทนี่ค่ะคือเฮงคากาไนคะมาวาริโอซากาซูโซนะเรามาหากันรอบๆแล้วกันว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะนั่นสิแต่เมื่อกี้อะไร บี ศูนย์ อุ๊ยสั่น
ちょっと。
นะหนี่ อุ๊ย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  เอาว่ะ พอเราสัมผัสกับไอแผ่นหินเมื่อกี้แล้วโคจินิโมสวิจิกาให้ดูซามานินัตเตรุโนกะ พอเราสัมผัสแผ่นหินแล้วเหมือนตรงนี้มีการเปิดสวิตช์นะすごい仕掛けだなもっとよく調べてみないかนะเฮ้ยดูเกิด อะไรสุดยอดมากเลยเราเราไปสำรวจกันไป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  เฮ้ย ไฟติดแล้วนี่ว่ะ กดได้ปะ อืมเหมือนมีสีเดียวกันอ่าลองกดดู จึ๊บ บึ้ม ว้ายเดี๋ยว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 อย่าใบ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  อืมแค่มากดมันไม่ได้นะ แสดงว่าต้องทำอะไรบางอย่างกับไอ้ไอ้พวกนี้แต่คือตอนเนี้ย เรามีแท่นแบบนี้อยู่ แล้วเมื่อกี้อะไรนะ B อะไรสักอย่างอะ ไปดูอีกทีดิ ดูจากนี้ได้ปะ อันเนี้ยดูแผ่นหิน บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ B เดี๋ยวนะลองนับจำนวนดูสิ เดี๋ยวมีรหัสกี่ตัวนะ B ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หกตัวปะอันนี้ก็มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเฮ้ยหกอันเท่ากันนี่หว่า จะเป็นไปได้ไหมว่า ศูนย์คือปิดหนึ่งคือเปิดอันไหนลองสิ
ねえ。
จึ๊บปิดได้ไหมเอ้ยปิดได้ว่ะอ้าวไปกันต่อสิอย่างงี้ มาลองดู ฟึบฟึบอ้าว สัมผัสทีก็คือเปิดอย่างนี้นี่เอง on off โอเคถ้างั้น ศูนย์ก็คือปิด ศูนย์หนึ่งศูนย์ ฟึบ ฟึบ โอเค อ่าลองกดสวิตช์ใหม่ที่ได้ยัง ชึบ สั่นทีนึงโอ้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 นั่นด่านั่นด่าこのすごい反応は何ちょっと見てโอ้โอ้ยไหลโอ้ยไหลไหลไหลโอ้ไหลไม่หยุดเอาแล้วทำไมมันไหลไม่หยุดล่ะทีเนี้ย เอ่อ
おいおい。
โอ้เตยุกะโทมารังโซเออโทมานี่โซ大丈夫なのかこれเฮ้ยมันไม่หยุดเลยนะเว้ยจะจะได้จริงเหรอแบบเนี้ย เออเออทำไงดี เออทำไงดีโดชิโออุโรไทเทนจานี่โฮกานิยารุโคโตะอารุดาโร มันอย่าอย่าเพิ่งมาถามเยอะทำอะไรก็ทำไปก่อนไม่รู้โดชิโอวนโดชิโอ <laughs> อ่ากดอีกทีกดอีกทีฮึบ กดอีกทีกดอีกทีอ่าหยุดละหยุดแล้วล่ะ หยุดแล้วแหละ อย่าเบ อย่าเบ ไม่หยุดมันมัน คือคือกาสตาโซอามันแย่ลงไปอย่าเบหยุดนานานานิคาชิโร่โจกะ ทำอะไรสักอย่างโจ๊กเกอร์ตัว กดกดกดเตะแป้งเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอเค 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 โทโทมัตตะโน หยุดหยุดแล้วใช่ไหม นะอิจิโรโอดามะโนะฮิคารุโดโรกะโดนัตตะคามินิมินิเตมิโอกะ จริงด้วยนะโอ้หินลงมาขนาดนี้นี่ ถนนเป็นไงบ้างแล้ววะเนี่ยอ่ะมุดกลับไป โอ้โหไปไม่ได้ อ่ะทำไงทีนี้ อึ๊บ อ่ะนี่ไงปีนฟึบ โอ้โหแน่นเลยทีนี้ โอ้โหทางเดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอได้โคโตนี้นะเต้นจันนิกา นะโคเลตานาอิยะโควาชิตาโนกะ อันเนี้ยมีการใช้จิโดชิกับทาโดชิสลับกันนะครับผมนะ ตรงเนี้ยอืมใครที่เรียน เอ็น สี่ อยู่เนี่ยสามารถสังเกตได้เห็นได้เลยนะ คำแรกเนี่ยเราใช้คำว่าโควาเรรุเนี่ยมันจะแปลว่าเสียโดยที่มันคือการเสียด้วยตัวเอง แต่มันจะมีคำที่เป็นโลกคู่ขนานของมันนี่ใครที่เรียนแบบบทที่ ยี่สิบเก้า สามสิบอะของมินาโนะเล่มสามจะรู้ดีชาว เอ็น สี่ นะ มันจะมีคำคู่ขนานออกมาคือโควาสุนะโควาสุ อันนี้คือทำลายครับผม เห็นไหมมันจะมีเสียโดยสภาพของมันเองกับทำให้เสียโควาสุอ่ะคือทำให้เสียครับผมคำนี้เป็น transitive verb นี่ transitive แปลว่าสกรรมกริยาสกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องการกรรม เมื่อกริยาต้องการกรรมก็ต้องมีคำช่วยโอ นั่นเอง
ねえ。
เฮ้ยอันนี้มันดูผ่านไม่ได้นะขอได้โทรได้ง่ายจังโดสุโนโอดามาโนเวนาระสุเรเอโทเรรุจะไนคาชิระ อิเตมิมาโชนะเฮ้ยถึงมันจะผ่านไม่ได้แต่เราน่าจะเดินข้างบนนี้ได้เอ้ยฉลาดเออ เดินข้างบนเลย ผ่านไม่ได้ก็เดินข้างบนสิพี่เอ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่ไปได้เหรอ ฟึบฟึบ โอ้มีอีกแผ่นหนึ่งตรงนี้
なあ。
ลองสัมผัสดูปิ้ง โอ้เป็นสีแดงอุ้ยสั่นอีกแล้ว เฮ้ยรหัสมาโอ้โห อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ บี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ลองไปดูนะ เฮ้ยไอรหัสตรงนี้มันดูเหมือนรหัสคอมพิวเตอร์เลยนะอ๋อก็แน่นอนนะ น้องฟุตบะเขาดูเป็นแฮกเกอร์นี่ก็ ก็คงประมาณนี้แหละ ไหนก็มีอะไรเปลี่ยนไปไหมก็ลองไปหาดูอ่ะมามามาลองกลับไปดูสิ ฟึบเออนี่ไงมีจริงๆด้วย ฟูฟูฟู วิ่ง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 โอ้โหติดมาเพียบเลยอันเนี้ยโอเคตอนนี้เรามีสีน้ำเงินนะเป็นตัว B แล้วก็มีเอ่อสีแดงนี่เป็นตัว R เนาะ เพราะงั้นแล้ว B หนึ่ง หนึ่งคือติดเนาะศูนย์คือดับอ่าศูนย์ดับตรงนี้ ศูนย์ดับปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ ศูนย์ดับอีกหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งติดโอเคต่อไปตัว R R ต่อตัวแรกศูนย์ตัวนี้ดับ ปุ๊บ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์อ่าดับอีกสองอัน อ่ามา
なあなあ。
จิ้มปจิโตะ มาเอ๋ยประตูเปิดว่ะ let's go เอ๋ยมาว่ะมาว่ะ let's go
お、
โอ้
ここにも石があったぞ。さすがジョーカー、いい勘してるな。
ห้องนี้อีกแล้ว น้อง น้องอย่าเศร้าน้อง มาแล้ว โอ้เอาอีกแล้ว เต็มไปด้วยเสียง dark ไม่เอาหยิบ dark เกินไม่เอา มาช่วยแล้วน้องอืมดึงทิ้งอีกหนึ่งอัน ยช
二つ目の石入手だ。さすがジョーカーだな。
ปึ๊บโดดขึ้นไปไต่หิน แก๊งไต่หิน ปึ๊บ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 นี่ปึ๊บฮับอะทึอะชะอึบปั๊บปึ๊บกระโดดลงนี่กระโดดลงนี่ กระโดดลงนี่เออมา โอ้น้องฟุตบาอยู่ไหน หมายถึงอีกตัวตนหนึ่งฟึบ จะว่าไปเดี๋ยวนะ เราอยู่ในห้องที่สองแล้วนี่นะผมลืมอ่านเลย ว่าชื่อของห้องนี้ชื่อห้องอะไรนะ พีระมิดโด จิเซคิโนมะหรอ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ จริงด้วย เอาละครับผม ห้องที่สองของน้องเนาะห้องเมื่อกี้ห้องแรกคือเคียวเสร็จซื้อเนาะ นะห้วงแห่งความเอ่อห้วงแห่งการปฏิเสธ ไม่ยอมรับนะ ห้วงต่อไปก็คือเนี่ยห้วงห้องช่วงที่สองของน้องอ่ะชื่อว่าจิเซคิครับผม จิเซคิคือการโทษตัวเองครับผมการแบกรับความรับผิดชอบไว้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วห้องที่สองของน้องคือ <sighs> ห้วงแห่งการโทษตัวเองครับผมอย่างที่เราได้เห็นใน ในตอนแรกแล้วที่มี ชายชุดดำเนี่ยมา มาพูดไม่ดีกับน้องว่า น้องคือต้นตอที่ทำให้คุณแม่เสียชีวิตเพราะว่าคุณแม่เป็นโรคประสาทจากการเลี้ยงลูกมีลูกที่เลี้ยงยากมาก น้องเลยจิเซคิครับผมโทษตัวเอง <sighs> ไปกันต่อครับ น้อง การเขียนมาช่วยแล้วอุ๊ เราจะได้เห็นความทรงจำน้องอีกแล้วเนาะ มา ทุกคนเตรียมตัว
この仕掛け、前に見たのと同じね。
อ่ะ ไอ้กลไกแบบนี้น่าจะเคยเห็นมาก่อนก่อนหน้านี้เนาะ
ってことは、また触れば何か起こる系か？
แต่ว่าถ้าเกิดเราสัมผัสก็จะเกิดอะไรขึ้นสินะอ่ะลองดูแตะไปฟืบขึ้นมา
やってみようぜ。お、
โอ้
映った。けど、
ติดขึ้นมาแล้วนะโอ้
またよくわかんねえな。
อ่านไม่รู้เรื่องดูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
これもバラバラの状態なんだろうな。
อืมอันนี้ก็ดูกระจัดกระจายเละเทะมากเลยนะ
また操作して元に戻してみよう。
เราพยายามมาทำให้มันเหมือนเดิมกันดีกว่านะ เอาจริงนะผมว่าการที่เกมเขาสะท้อนภาพแบบนี้ออกมาผมรู้สึกได้นะ คือเวลาคนเราครับผมต้องการจะลบเลือนความทรงจำหรือเรื่องร้ายๆที่มันไม่ดีครับผม คนเราอ่ะ ไม่ได้ลืมได้จริงๆหรอกแต่เพียงแค่มันถูก กลไกของสมองเนี่ยจัดเก็บเรื่องนั้นเอาไว้อยู่ในก้นบึ้งหรือทำให้ มันเบลอครับผมมันเลยมีสถานการณ์ที่เกิดเป็น flashback อะครับผมในสิ่งที่เรียกว่า เออความทรงจำที่ไม่ชัดเจนอะแต่รู้ว่ามันมีอะ ผมว่ามันแสดงออกมาได้ได้ดีมากเลยนะในในเกมเนี่ย คือ พวกนี้คือความทรงจำที่ไม่ดีของน้องทั้งนั้นเลย และเนี่ยคือในภาพในก้นบึ้งของหัวใจแบบในสภาพจิตใจที่น้อง ไม่รับรู้แล้วกันเป็นจิตใต้สำนึกของน้องภาพตอนนี้คือเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราเราต้องทำก็คือการจัดเรียงให้ภาพนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพื่อให้ความทรงจำเนี่ยมันสะท้อนกลับไปยังตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของความทรงจำ เชื่อไหมครับว่าการรักษาความทรงจำที่แย่ๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น พี ที เอส ดี หรือว่า โรคร้ายอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับความอะไรที่อดีตที่แย่ครับผมมีความบอบช้ำทางจิตใจ หนึ่งในวิธีการรักษาที่ได้ผลที่สุดก็คือการเผชิญกับมัน ถ้ายิ่งหลีกหนีครับผมมันยิ่ง มันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเราจะเคยชินกับการหลีกหนีมันแต่ถ้าเกิดเรา ลุยกับมันเรามุ่งที่ว่าโอเคมันคือความทรงจำที่ไม่ดีเรารู้ว่ามันคืออย่างนี้แต่มันก็คือหนึ่งในความทรงจำที่แย่ มันจะไม่มาทำร้ายเราอีกเรารู้ว่ามันมีเรายอมรับว่ามันอยู่กับเราแต่ว่ามันจะไม่ทำร้ายเราอีกดีกว่าเอาแต่หนีเพราะว่า เมื่อใดก็ตามที่นึกถึงมันร่างกายก็จะ กระตุ้นตัวเองขึ้นมาโดยสัญชาตญาณว่ามีพยันตรายกำลังจะเกิดขึ้น พอเป็นแบบนั้นแล้วร่างกายก็จะเกิดการอวนกวาย และอยู่ไม่สุข เป็นอาการแพนิคนั่นเอง หลายๆอย่างมันบรรยายได้จาก ภาพที่บรรยายอยู่ใน ดันเจียนแห่งนี้ซึ่งแบบ ผมชอบมากๆแล้วก็เป็น <sighs> เป็นห่วงน้องแบบจากใจจริง เรามาดูภาพนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการจัดเรียงนะครับ
どうやら揃ったようだな。
ผมว่าละ ผมว่าละ ดูเหมือนว่ารูปจะประติดประต่อเข้ากันดีแล้วสินะ
車に飛び込んでる？
เอ๊ะ เหมือนเขาจะกระโดดเข้าใส่รถอย่างนั้นเหรอ
もしかして自殺の現場？
อย่าบอกนะว่านี่มันจังหวะตอนที่คุณแม่เขาฆ่าตัวตาย
また声が。
อืมเดี๋ยวเหมือนจะได้ยินเสียงอีกแล้ว ฟูตาบะ แก แก เฮ้ย คืออะไรอ่ะ แต่ คือเมื่อกี้คือภาพตอนที่ตอนเกิดเหตุแบบจังหวะนั้นเลยอ่ะ
双葉の目の前で死んだっつうことだよな。
มัน คือภาพตอนที่ เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของน้องฟุตบะ อย่างนั้นสินะ
辛いね。
มันโหดร้ายมากจริงๆนะซื้อได้นะ เป็นหนึ่งใน adjective ที่อยากให้ทุกคนจำไว้ใช้นะครับผมนะ ซื้อได้นะซื้อได้ เจ็บปวดมากครับ ซื้อได้
忘れたくて記憶を隠したのか。
น้องเขาคงอยากลืมจน หลบซ่อนความทรงจำไว้เนี่ย อย่างที่ผมบอกเห็นไหม คือมันเป็นปกติของจิตวิทยาของคนครับ ที่ความทรงจำอะไรที่มันขมขื่นมากครับ การที่เขาอยากจะลืมแล้วเหมือนจะลืมไปจริงๆแล้วมันยังอยู่ครับ แต่แค่ สมองได้ทำการจัดการในรูปแบบของสมองเพื่อ protect ร่างกาย ไปกันต่อครับ
よっしゃ。
ไปกันต่อทุกคน ประตูหัวใจบานที่สามของน้องได้เปิดออกแล้วนะครับผม โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ